สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ ทางร้านนะคะได้ของเข้ามาใหม่ค่ะ ก็จะเป็นของแบบยุคเก่าๆเลยนะคะ มีทั้งปลัดขิกนะคะ แล้วก็เบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยแก้ได้เป็นเบี้ยแก้บาตรน้ำมนต์นะคะ หรือเบี้ยขุนนะคะ ทางร้านขอเรียกเบี้ยขุนแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นเบี้ยขุนค่ะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ นะคะ แล้วจะเป็นโค้ดวหชตต่อดอกจันนะคะ อันนี้ ลูกนี้นะคะ จานชัดมากๆค่ะ แล้วก็ โค้ดชัดมากนะคะ นี่ค่ะวหชตต่อดอกจันค่ะ นี่ค่ะ จานรอบเลยนะคะ ทั้งฐานนะคะ แล้วก็ใต้ฐานค่ะ ลูกนี้นะคะ ก็ได้มานะคะ มีแบ่งปัน1ลูกนะคะ ถ้าเป็นเบี้ยฐานขุนแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ลูกนี้ ค่ะ แล้วก็ที่ได้มาใหม่อีกนะคะ ก็จะเป็นปลัดขิกค่ะ อันนี้จะเป็นปลัดขิก เนื้อกะละปังหานะคะกะละปังหาดำเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้ที่ทางร้านเหลือแบ่งปันนะคะ แล้วก็วันนี้ได้เข้ามาใหม่2ตัวค่ะ ก็จะเป็นตัวใหญ่ใหญ่มากๆ สวยมากๆด้วยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยุคเก่าเลยนะคะ นะคะ รอยจานนะคะ สวยมากๆ ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะแอดมินยังไม่ได้ถ่ายดูนะคะว่า ความยาวประมาณเท่าไหร่นะคะตัวนี้ แต่ทั้งยาวแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะ อันนี้จะเป็นปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เนื้อกระปังหาดำค่ะ นี่นะคะ อันนี้1ตัวนะคะ แล้วก็จะได้มาอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็เป็นเนื้อกระปังหาดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ทั้ง2ตัวเลยที่ได้เข้ามาค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายลงเพจเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เนื้อกระปังหาดำค่ะ แล้วก็จะได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นปลัดขิกเนื้องานะคะ อันนี้เนื้องา ตัวนี้นะคะติดจองแล้วนะคะ มีพี่เขาจองไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ค่ะ สวยสมบูรณ์ ตอนแรกปิดหมดแล้วนะคะ เนื้องาเพิ่งได้ตัวนี้เข้ามาใหม่ตัวเดียว แล้วก็เจอเนื้อคู่แล้วค่ะ นี่นะคะ ปลัดงาของหลวงพ่อตี๋ค่ะ อักขระรอยจานสวยคมชัดมากๆนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นตะกรุดโสรสค่ะ ตะกรุดโสรส ปี 64 นะคะ เป็นโสรสมงคลเนื้อเงินค่ะ อันนี้นะคะก็จะมี run number ค่ะ number 12 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 12 ค่ะ นี่นะคะ พี่ๆท่านใดที่ตามหาเนื้อเงินอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ได้มา1ดอกเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะเนื้อเงิน รับประกันสวยแท้นะคะ โสรสมงคลค่ะ สร้างแค่84ดอกนะคะ รุ่นนี้ เนี่ยออกเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ 64 ดอกเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะที่มองหาเครื่องรางนะคะ ยุคเก่าๆ สามารถสอบถามได้นะคะ ชุดนี้ตอนนี้ก็เหลือกระปังหาดำนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็เบี้ยฐานขุนนะคะ หรือเบี้ยแก้บาตรน้ำมนต์แล้วก็ตะกรุดโสรสมงคลเนื้อเงินค่ะ นี่นะคะ เบอร์ 12 ที่ได้เข้ามาใหม่นะคะ สอบถามทางร้านได้ค่ะ ที่เบอร์ 0969709842 ค่ะ วันนี้ที่มีไลฟ์สดไปนะคะ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงเอาคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพร้อมวันไหนแล้วแอดมินก็จะมาแจ้งให้พี่ๆได้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เครื่องรางของขลังนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ สามารถสอบถามร้านเราได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0969709842 นะคะ ร้านเราเน้นหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เครื่องราง เบี้ยแก้แล้วก็ปลัดขิกนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เบี้ยแก้ปลัดขิกโยนีนะคะ สามารถสอบถามที่ร้านได้นะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ที่เบอร์ 0969709842 หรือติดตามเพิ่มเติมนะคะ ที่เพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% ค่ะ ร้านเจโมบางกรวยนะคะ อยากเข้ามาชมก็มาได้นะคะ ที่ซอยศรีประวัติสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากค่ะ ที่ติดตามนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ